สวัสดีค่ะโคสิตามาแล้วเย้นะมาด้วยพลังของความเข้มแข็งนะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาสู่หัวข้อที่ว่าสา วิธีนะคะยุติความล้มเหลวนั่นเองนะคะอ่านะพร้อมไหมนะสำหรับวันนี้ที่คุณจะยุตินะค,ะความล้มเหลวทั้งปวงในชีวิตของพวกคุณให้หมดสิ้นไปเออนคะคะวันนี้นะคะคุณสังเกตดูไหมว่าหลายๆครั้งหลายๆคาเนี่ยที่เวลาเราตั้งเป้าหมายเนี่ยบางคนกลัวกับการตั้งเป้าหมายนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะบางทีตั้งเป้าหมายแล้วมันไม่เป็นตาม ตามความฝันตามความคาดหวังของคุณนะแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าเอาเป้าหมายนั้นอนะมาทําลายเป้าหมายใหม่ของเราไม่กล้าฝันไม่กล้าคิดไม่กล้าทุกทุกอย่างคุณลืมความฝันคุณกันไปหมดแล้วนะในบางคนนะวันนี้สิ่งที่โค้ต้องเปิดเพลงปลุกพลังตั้งแต่แรกนะคะโคชกำลังจะมาบอกกับคุณว่าทุกๆความฝันที่คุณเคยมีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มันมีความฝันบางฝันค่ะที่คุณก็ทําสําเร็จมาแล้วจริงหรือไม่จริงคุณเคยฝันนะคะบางคนฝันอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆคุณก็ได้เป็นบางคนฝันอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆคุณก็ได้เป็นบางคนฝันว่าจะมีครอบครัวที่อบอุ่นคุณก็ได้เป็นบางคนฝันว่าอยากจะมีรถยนต์ขับวันนี้คุณก็ได้คุณก็มีคุณเห็นไหมคะเมื่อเรารู้แล้วว่าเมื่อก่อนเนี้ยหรืออดีตนะคะที่เราเคยใฝ่ฝันมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นจริงสิ่งที่คุณกำลังจะบอกคุณนั่นหมายความว่ายังไงคะหมายความว่าความฝันที่คุณเคยฝันและคุณรู้สึกคุณปาถนาอย่างแรงกล้าแน่นอนค่ะคุณได้ความฝันนั้นน่ะมาครอบครองแล้วนั่นแปลว่าคุณก็มีอํานาจพิเศษในตัวคุณคุณมีความพิเศษในตัวคุณคุณมีพลังพระเจ้าอยู่ในตัวคุณคุณสามารถที่จะเสก สร้างเนรมิตท,ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถ้าคุณรู้กฎของการใช้งานของมันนะคะเหมือนในวันที่หนึ่งถึงวันที่12ก็คือวันนี้ใช่ไหมที่โค้ดได้บอกมาทั้งหมดนะว่าคุณควรจะใช้มันอย่างไงนะกับกฎนะคะกฎก็ต้องเป็นไปตามกฎนะคะไม่มีผิดเพี้ยนแน่นอนทีนี้นะคะสิ่งที่โค้จะบอกคุณวันนี้นะสิ่งที่คุณต้องทำคือการที่คุณต้องรื้อความฝันของคุณค่ะ โค้ดอยากให้คุณนะคะฟัง21วันนี้กับโค้ดบางคนถึงเป้าเลยนะ็ n o c k out ไปเลยนะคะปี60ย่นระยะเวลามา6เดือนย่นระยะเวลามา3เดือนนะให้คุณตั้งเป้าหมายใหญ่อ่าเมื่อรอบที่แล้วโค้ดบอกให้คุณตั้งเป้าหมาย3เดือน วันนี้นะคะโค้ชอยากให้คุณลองเขียนเป้าหมายใหญ่ของคุณนะคะแล้วเรามากําจัดหรือยุติค,ความล้มเหลวทั้งปวงด้วยการปฏิบัติตามคอนเทนต์นี้นะคะโค้ชบอกเลยค่ะถ้าคุณฟังโค้ชตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่12เนี่ยโค้ชมักจะบอกคุณเสมอๆนะคะว่า เจ้าจ er ักรวาลเนี่ยนะหรือพระเจ้าเ่ยเขาฟัง,ฟงภาษามนุษย์ไม่รู้คะ่ะเขาไม่รู้ว่าจํานวนเงินเท่าไหร่มากจํานวนเงินเท่าไหร่น้อยแต่เขารู้แต่ว่าแรงปารถนาของเราเนี่ยมันแรงกล้ายิ่งเรามีแรงปาถนาที่แรงกล้าบวกความสุขและความสนุกเข้าไปนะคะแน่นอนคะ่ะจักรวานเขาจะจัดสรรให้คุณอะไรก็ตามที่คุณปารถนาและคุณรู้สึกฟิลไปกับมันนะคะคุณรู้สึกดีไปกับมันนะคะแน่นอนคะ่ะจักรวานหรือเจ้ายักษ์จินนี่ของคุณ คุณเคยดูอาราดินใช่ไหมคะถูตะเกียงแล้วมียัดจินนี่ออกมารับมีอะไรให้ขน้อยรับใช้อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือจักรวาลหรือพระเจ้านะในความคิดที่เรามองไม่เห็นแต่มันมีจริงประหนึ่งสัญญาณ Wi-Fi แหลคะค่ะคุณมองไม่เห็นเลยคะ่ะแต่เมื่อไรที่คุณเปิดสัญญาณ Wi-Fi นะั้นแน่นอนคะ่ะอินเทอร์เน็ตคุณจะสปื้อสปาร์ดรวดเร็วปานชนีเหมือนกันคะ่ะถ้าวันนี้คุณอยากติด10 g ีในชีวิตนะคะคุณต้องรู้วิธีการใช้มันโอเคไหมอ่าน้องขิมบอกว่า มีหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะเยี่ยมเลยว้าวนะคะพี่แจนบอกว่ามีเงินให้คุณพ่อคุณแม่เดือนละหนึ่งแสนบาทสุดยอดมากค่ะคุณธิดายาพาบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณธิดายาพามาทันนะโค้ดกำลังถามถามเป้าหมายแต่ละคนเลยนะคะปีหกศูนย์น้องคอบอกว่าปีนี้นะคะเป็นปีที่หนูอยากมีบ้านมีรถแล้วก็มีเงินเก็บห้าล้านบาทค่ะเยี่ยมนะคะอ่ารายได้เยอะๆต้องระบุจำนวนมาด้วยนะคะ คุณลิสกี้มอไซค์ลิสกี้พ่วงข้ามบอกว่าไม่ขออะไรมากไม่ขออะไรมากเลยนะขอให้ได้กําไรเดือนละหนึ่งแสนบาทก็พอค่คาใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะเยี่ยมนะคะคุณเนรีเนรี่อยากเป็นเจ้าของกิจการเยี่ยมค่ะเป้าหมายปี60ของคุณสุดยอดมากนะคะ,ะน้องเดียนะคะน้องเดียบอกว่าอยากมีไรายได้เยอะสิบล้านบาทอยากพาแม่ไปเที่ยวจ้ายอดเยี่ยมมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวสักครู่นึงนะคะ อ่ะโอเคมาฝันไปเที่ยวยุโรปมีพ็อกเก็ตมันนี่หลักล้านอิอเอาโหประดาแจ๋วเลยค่ะน้องก็บอกว่าอยากมีรายได้เดือนละ2องแสนบาทส่งเงินให้ที่บ้านใช้เหลือเฟือค่ะเยี่ยมเลยคุณรู้หรือไม่นะคะว่าสิ่งที่คุณเนี่ยคิดอยากได้ฝันนะคุณมีเป้าหมายเดือนนี้แล้วนะสิ่งที่โค้ดจะมาบอกคุณปีนี้อ่ะคุณมีเป้าหมายปีนี้นะคะทุกคนยอดเยี่ยมมากโค้ดบอกเลยว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมาย นั้นนะคะจะบอกข่าวดีนะว่าคุณมันเป็นไปได้สําหรับคุณมันเป็นไปได้สําหรับคุณค่ะคุณขาทุกอย่างมันเป็นไปได้ค่ะแต่คุณต้องรู้นะคะกฎการทํางานของจักรวาลน,นี้นะคะถ้าคุณใช้สูตรนี้นะ,ะมันเป็นสูตรฟิสิกควอนตัมนะคะแน่นอนค่ะ กฎย่อมเป็นไปตามกฎถ้าวันนี้คุณรู้กฎการทํางานของเจ้ากฎแรงดึงดูดนะคะเจ้ากฎของเวลานะเจ้ากฎของความเหลือเฟือมั่งคั่งนะคุณจะเข้าใจและคุณได้ใช้มันทุกความฝันโค้ดขอยืนยันกับคุณตรงนี้ค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆเพราะโค้ดนี่แหละคะ่ะคือหลักฐานตัวเป็นๆนะคะที่ก่อนหน้าที่โค้ดจะรู้จักครูรุงนะอ่าโค้ดนะเคยมีช่วงชีวิตนะคะที่เหลือเงินติดตัว20บบาท นะคะอ่ามีนี้สินเต็มเลยนะคะแต่โค้ดเป็นคนข้อดีของโค้ดคือไม่เคยปล่อยเรื่องลบให้ใครรู้นะะไม่มีใครรู้ที่พวกคุณรู้กลุ่มแรกนะ <c oughs> อ่าวันนี้โค้ดนะคะขออนุญาตเล่าอาดีตให้คุณได้ฟังว่าโค้ดตอนนั้นนะคะโค้ดเหลือเงินอยู่20บาทนะคะลดกำลังจะถูกยึดนะคะเพราะว่าธุรกิจที่โค้ดเคยทำนะธุรกิจอาหารและสภาพและสปาเนี่ยมันล้มเหลวแล้วมันมีนี่ในระบบและนอกระบบ นะคะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแล้วประกอบกับธุรกิจที่โค้ดทำเนี่ยมันก็มีรายได้ค่ะแต่มันไม่พอกับจ่ายหนี้สินนะที่เขามาทวงนะคะจนโค้ดเหลือเงินเนี่ยเมื่อสัก2เดือนก่อนเนี่ยมีโมเมนต์ที่เหลือเงิน20บบาทกับหนี้อีกหลายล้านนะคะก่อนที่โค้ดจะมารู้ความลับนี้นะโค้ดเป็นคนที่จับอะไรแล้วได้เงินแสนเงินล้านจริงค่ะ แต่เงินเนี่ยมันมักจะอยู่กับโค้ดได้แ๊บเดียวอ่ะคุณเคยเป็นแบบนี้ไหมเออนะหลังจากที่โค้ดนะคะได้เปิดใจเรียนรู้กับครูรุ้งนะคะชีวิตโคต้ดเปลี่ยนไปนะโค้ดเป็นคนเก่งนะคะยอมรับเวลาทำไรเนี่ยค่อนข้างจะประสบความสําเร็จนะคะแต่มันมีอย่างอย่างหนึ่งที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรโค้ดติดค่ะโค้ดติดค่ะในไมซ์เซ็ตของโค้ดค่ะว่าเวลาเราได้เงินมาเนี่ยคนมักจะเอาเงินไปจากเรา เมื่อโค้ชนะคะได้เปิดใจเรียนรู้เปิดประตูนะคะหัวใจให้กับครูรุง้งเหมือนที่วันนี้พวกคุณทุกคนกําลังเปิดหัวใจของคุณให้กับโค้ดนะคะเมื่มนอน,<ๆ>นั้นนะคะการเปลี่ยนไปของโค้ดเปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือภายในช่วงระยะเวลานะคะไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะคะโค้ชจับรายได้จากการฟังครูรุ้งหน้าเพจฟรีๆนะครูรุ้งสอนเนี่ยเหมือนที่โค้ชสอนคุณฟรีๆแบบเนี้ยอ่ะนะคะ โค้ดจับรายได้นะคะไม่กี่วันโค้ดจำไม่ได้นะเมื่อวาน5-7วันเนี่ยประมาณ3 0 0แสนได้นะคะจากเหลือเงิน20บาทโดยที่โค้ดไม่ได้ลงทุนเลยนะคะนี่เป็นเรื่องจริงที่โค้ดจะเล่าให้คุณฟังเพราะเมื่อโค้ดรู้ความลับของการใช้กฎของจักรวาลน,นะคะโค้ดก็สามารถเสกสร้างเนรมิตได้จึงเป็นที่มาของเพจนี้นะคะถึงมาแบ่งปันพวกคุณโค้ดรู้ค่ะว่าความไม่มีมันลาบากเพียงใด และโค้ดก็รู้ค่ะว่าคุณพร้อมที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบจริงๆเมื่อคุณนะคะเมื่อโค้ดเนี่ยประสบความสําเร็จแล้วโค้ดก็เลยมาแบ่งปันเรื่องราวโค้ดเลยอยากบอกคุณว่าวันนี้นะคะสิ่งที่โค้ดทาอันดับแรกเลยจริงๆนะมันคือการตั้งเป้าหมายค่ะแล้วโค้ดเนี่ยเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายใหญ่มากๆเลยนะคะโค้ดตั้งเป้าหมายเลยนะคะหลังจากที่ฟังครูรุง้ง เปิดใจนะคะเปิดรับการไหลของเงินไม่ว่าใครมาเสนอโอกาสโค้ดจะมองก่อนว่าโอกาสนี้มันเป็นไปได้ไหมถ้าเป็นไปได้โค้ดกระโดดลงไปเล่นเลยโค้ดกระโดดเล่นรกระโดดเล่นรกระโดดเล่น,รรดดลนถ้าไม่ได้หยุดอันไหนวิ่งได้วิ่งวิ่งไปสุดชีวิตแล้วไม่หันกลับมาอีกเลยนะคะโอเคไหมฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณทุกคนมีเป้าหมายแล้วสิ่งที่คุณต้องรู้ต่อจากนี้ไปนะคะมันคือ3มวิธีนะที่คุณจะยุติความล้มเหลวทั้งปวงในชีวิตของคุณ สวิธียุติความล้มเหลวนะคะในข้อหนึ่งเลยคือคุณต้องคิดถูกและคิดบวกโดยการที่คุณต้องหาโรโมเดลหรือต้นแบบที่คุณอยากจะเป็น เช่นบางคนขายครีมอยู่คุณอยากประสบความสำเร็จในการขายครีมอยากสร้างแบรนด์ตัวเองคุณต้องหาต้นแบบคือคนที่เขานะคะผลิตครีมหรือทำครีมหรือเป็นสักของแบรนด์ครีมแล้วเขาประสบความสำเร็จเขาทำยังไงเขาโพสต์ยังไงคุณต้องไปดูเขาตั้งแต่แรกค่ะเสร็จแล้วคุณต้องคิด บวกด้วยนะเพิ่มพลังความบวกโดยการหาความรู้ใหม่ๆอัพเกรดตัวเองเปลี่ยนแปลงวิธีการและที่สําคัญมากกว่าน,นั้นคุณต้องใช้พลังของกฎของแรงดึงดูดค่ะคุณใช้กฎของแรงดึงดูดหรือจักรวาลน,นี้ค่ะจะทําให้คุณทํางานง่ายค่ะโอเคไหมโอเคไหมอ่ะมาข้อ2นะคะ สิ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยล้มเหลวไปก่อนเนี่ยมักจะเป็นอะไรรู้ไหมเช่นบางคนผลิตครีมนะคะลงทุนไปแล้วนะคะโพสต์ไปนะคะประมาณเดือน2เดือนหรือไม่เคยเปิดปากตลาดเปิดหาลูกค้าเลยนะคะคุณก็หยุดซะแล้วนั่นแปลว่าคุณไม่มีความสม่ําเสมอค่ะสิ่งที่คุณจะต้องยุติความล้มเหลวทั้งปวงคือคุณต้องมีความสม่ําเสมอค่ะ ความสม่ำเสมอนี้นะคุณต้องลงมือทำในทุกๆเนื้องานของคุณด้วยหัวใจค่ะอ่าเคล็ดลับการทำแบบสำเร็จแบบง่ายดายแล้วรู้สึกไม่เหนื่อยชิลมากคุณต้องทำมันด้วยหัวใจของคุณค่ะงานที่คุณทำกำลังไปช่วยเหลือผู้คนใช่หรือไม่เมื่อคุณตอบตัวเองได้แล้วว่าสิ่งที่เราทำมันกำลังสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนี่หว่า สินค้าเราเนี่ยมันเจ๋จงจริงจงมันทําให้คนมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นคิดบวกขึ้นเมื่อคุณได้แบบนั้นแล้วคุณจงทํามันด้วยความสม่ําเสมอด้วยหัวใจอันเต็มอิ่มของคุณโอเคไหมหัวข้อที่สามเนี่ยสิ่งสําคัญมากเลยนอกจากความสม่ําเสมอนะและการยืนหยัดแล้วสิ่งที่คุณต้องรู้เลยในกฎการทํางานของจักรวาลน,นะคะคุณต้องรู้คือคุณต้องรู้จักการ รอคอยค่ะเออนะซึ่งบางคนนะโอ้โหจะตีครองร้องเปล่ามะกอะไรวะทําแบบที่โค้ดบอกทุกอย่างแล้วไม่ยังไม่ได้วะขอเดือนละแสนเพิ่งได้มาสามหมื่นคุณเข้าใจสิ่งที่โค้ดพูดไหมคะคุณต้องรู้จักนะคะ การอดทนรอนะคุณต้องรอคอยเป็นนะเมื่อไรที่จัก,กรวาลเขาดูแล้วว่าคุณคู่ควรระดับจิตคุณได้พลังใจคุณมีคุณแอคชั่นได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะคะเหมือนที่โค้ดเป็นนะหนึ่งเดือนโค้ดจับรายได้เจ็ดหลักนะคะจากการใช้กฎของจัก,กรวาลน,นะคะเพราะโค้ดแอคชั่นเต็มที่ใช้หัวใจเต็มที่ใช้ความรู้สึกเต็มที่ทำทุกอย่างเต็มที่แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ โค้ดไม่มีลังเลสงสัยในกฎของจัก,กรวาลโค้ดไม่มีลังเลสงสัยเลยว่าจะมาเมื่อไหร่โค้ดไม่สงสัยเลยว่าโค้ดต้องทําอะไรบ้างเพราะโค้ดเขียนไั้งหมดแล้วว่าโค้ดต้องทาอะไร โค้ดไม่ลังเลสงสัยที่จะเชื่อกูรูที่เขาเก่งๆ <spe ich ake> เหมือนกันนะโค้ดเชื่อว่าวันนี้คุณทุกคนนะคะก็ไม่ลังเลสงสัยที่จะเชื่อโค้ดและคุณเอาลงไปทํานะคะโค้ดมั่นใจว่า21วันนี้ที่คุณเรียนรู้ไปกับโค้ดน,นะคะต้องมีคนบางคนที่เขาเอาไปใช้แบบ300เและก็มีคนบางคนที่เขาเอาไปใช้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์และก็มีคนบางคนที่เขาเอาไปใช้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และก็มีคนบางคนที่เขาเอาไปใช้ หนึ่งเปอร์เซนต์แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะจงภูมิใจในสิ่งที่คุณรับรู้ไปเพราะนั่นคือพลังงานดีค่ะเพราะนั่นนะคะหนึ่งเปอร์เซนต์ที่คุณรับไปทุกๆวันจากโค้ดสามร้อยหกสิบห้าวันคุณก็เปลี่ยนไปแล้วสามร้อยหกสิบห้าองศานะโค้ดยินดีเลยมันแล้วแต่คุณแล้วล่ะคะ่ะวันนี้คุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าวันนี้โค้ดมาบอกวิธีรัดให้คุณแล้วนะคะว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไปกับชีวิตของคุณนะ มาพอหอมปากหอมคอโค้ดว่าคุณได้อะไรจากโค้ดไปกันเยอะแล้วล่ะนะคะเดี๋ยวโค้ดส่งพวกเราทุกคนนะคะไปนอน <laughs> ไปนอนนะไปทำภารกิจชีวิตต่ออ่ะส่งพวกคุณไปทำภารกิจชีวิตนะจ๊ะรักพวกคุณทุกคนเลยนะคะไปะไปนอนกันที่รัก <laughs> ร่างกายชัดแบบ4ทุ่มถึงตี2 พยายามอย่าหลับเกินสี่ทุ่มมากนะคะเต็มที่ก็อย่าเกินตีสองนะเออร่างกายเขารักคุณนะคะเขาอยู่กับคุณมาตั้งนานรักเขามากๆด้วยไปแล้ว